กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวไข่แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวไข่เนาะพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะสาวไข่สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเนาะกับลาบหมูพี่น้องลาบหมูแล้วก็ มีบักพริกขี้หนูแกบนำเลยพี่น้องบักพริกล้อเนาะแล้วก็ ผักสาวไข่ก็สิมีบักแตงเนาะบักแตงแล้วก็ผักซูหรือว่ากะหล่ำ ผักหอมหรือว่าต้นหอมเนาะแล้วก็ ผักชีฝรั่งหรือว่าผักหอมเปรย์บ้านสาวไข่เนาะ มาเด้อมาเด้อมากินสาวไข่เด้อนี่ข้าวเหนียวพี่น้อง ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวไข่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่มีหยังหลายเนาะลงมือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะหิว <laughs> เว้าหลาย สาวไข่อ่ะเป็นคนเว้าบ่ค่อยเป็นปานใดดอกพี่น้อง เว้าส่ำนี้แหละ <laughs> เว้าหลายบอกคันเว้าหลายๆไปแล้วมันก็สิบ่เป็นความพี่น้องเป็นอีบ่นำจำเจือกไปฟังบ่รู้เรื่องดอก เว้าหลายโพดว่าซั่นซะ จับใจความบ่ได้ มาเด้อมาเด้อมากินสาวไข่เด้อนี่ เพื่อขี้หนู กินข้าวผู้เดียวพี่น้อง สาวไข่น่ะชวนหนุ่มแดงออกมากินข้าวนำก็บ่มาพี่น้อง เดี๋ยวนี้หนุ่มแดงอันเริ่มหันเหิงเหินห่างกับ YouTube แล้วพี่น้อง เพิ่นท้อเนาะสาวไข่ก็พยายามให้กำลังใจอยู่แต่เพิ่นก็เพิ่นว่าสิเฮ็ดคลิปลงอยู่ช่องเพิ่นน่ะแต่ว่าบ่ทันได้มีบ่ทันได้เฮ็ดหั้นนะ <laughs> สาวไข่ก็ชวนออกกล้องนำอยู่ มื้อใดอารมณ์ดีก็ออกนำ ใครแน่แต่ลักถ่ายเอาพี่น้อง ใครแน่แต่ลักถ่ายจั่งใดถ่ายแบบว่าบ่ต้องบอกเลาว่าเราสิถ่ายคลิปจั่งซี้เราย่างไปโลดถ่ายโลดจั่งซี้ <laughs> จั่งใด เพิ่นว่าเมื่อยเพิ่นว่า เฮ็ดไปก็บ่ทรงสิผ่านดอกหนุ่มแดงว่า สาวไข่กะ บ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือสิบ่ผ่านคือกันแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ กะถ้าใครก็บ่ได้แม่นสิมีคอนเทนต์หยังดีๆคือช่องอื่นๆเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่นั่งกินข้าวซื่อๆก็ ผู้ใดสิอยากมาเบิ่งเราเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวซื่อๆนั่นน่ะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังซะใครก็บ่มีคอนเทนต์เนาะ เฮ็ดงานวันๆก็เฮ็ดแต่งานจั่งซี้ บางหน่อยหนึ่งซะใครก็ ฝากตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นมาเม้นให้กำลังใจสาวไข่เนาะ ก็ ตอบได้ส่ำใดส่ำหนึ่งลูกค้าเข้า ก็วางโทรศัพท์ไว้ไปเฮ็ดงานต่อ <laughs> บางๆจั่งจับมาอีกบางเทื่อแม้แต่เวลาเข้าห้องน้ำนะพี่น้อง เวลาสาวไข่เข้าห้องน้ำนะเอาตรงๆเลยอันถือโทรศัพท์เข้าไปนำบ่ให้เสียเวลาพี่น้องตอบคอมเมนต์เลย ออกมาก็เฮ็ดงานต่ออีกจั่งซี้ <laughs> สาวไข่เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าถ้าบ่ดังนั้นสาวไข่ก็ตอบคอมเมนต์บ่ได้จักเทื่อเนาะ แค่ตอบคอมเมนต์ช้าสาวไข่นี่ก็ยังย้านพ่อแม่พี่น้องน้อยใจเนาะ บางๆบางเทื่อสาวไข่ก็ไปเยี่ยมยามเนาะพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวหนีปะสาวไข่ไปไสเด้อเป็นกำลังใจให้สาวไข่เด้อพี่น้อง สาวไข่ก็สิลงคลิปไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ สิว่าสิมีสาระหรือสิบ่มีช่องสาวไข่น่ะบ่มีสาระพี่น้อง มีแต่ว่ากินข้าวแล้วก็ตั้งกล้องซื่อๆ ผักคะน้าพี่น้องลืมบอก หวานใส่ไข่บ่ หวานพี่น้องแซ่บ นั่งเบิ่งข้อยถ่ายคลิปอยู่ นั่งเบิ่งข้อยกินข้าวนั่งเบิ่งข้อยเว้าผู้เดียวพี่น้องนมแดง นั่งยิ้มอยู่ มันชวนออกมาบ่ออก <laughs> เดี๋ยวจักมื้อสิแกล้งเลา สิถ่ายคลิปตอนเลาเผลอลง มีผู้ใดเป็นคือสาวไข่แน่นอท้อ ผู้ใดท้อกะ สู้ๆเด้ออดเอาเด้อสาวไข่ก็ท้อกันแต่สาวไข่ยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ผักกะหล่ำเนี่ยบางคนเพิ่นก็บ่กินดิบเลยพี่น้อง แต่สาวไข่มักกินคือกันมันกรอบ แต่ส่วนน้อยสิกินมักกินอยู่แต่ว่า สู้ผักกระเฉดผักกระถินแล้วก็ ผักขาโอ้ยแซ่บสุด แต่เว้าเรื่องกินผักกินได้ทุกชนิด สาวไข่เฮ็ดงานเดือนนี้บ่ได้ทันได้หยุดพี่น้องเดือนที่แล้วบ่ได้หยุดพอมื้อ เดือนหนึ่งกับ เดือนที่แล้วก็บ่ได้หยุดพอมื้อเนาะ มาเดือนนี้จะสิได้หยุดหรือบ่เพิ่นว่าสิหยุดให้ว่าสงกรานต์พี่น้องจะสิได้หยุดหรือบ่ฟังเบิ่งก่อน ถ้าได้หยุดก็สิได้พักผ่อนเนาะ ถ้าบ่ได้หยุดก็เฮ็ดต่อสาวไข่ก็บ่ได้ว่าหยัง มากรุงเทพก็มาเพื่อเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยู่กรุงเทพเฮาบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้พี่น้อง อยู่กรุงเทพเนี่ย ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานนะคือว่าบ่มีรายได้เข้ามาเฮาก็ ใช้ชีวิตลำบากโลด แต่ว่าเฮาบ่มีเงินเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดงานจะสิเฮ็ดอิหยังนอนอยู่ซื่อ บ่มีคุณค่าอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้าน บ่ได้เฮ็ดหยังยังว่าเรามีข้าวกินเราก็อยู่ได้แต่ว่า อยู่กรุงเทพนี่บ่ได้เฮ็ดงานนี่ อยู่ยาก อันนี้ก่อนจะค่ำจะใกล้สิจบคลิปแล้ว ข้าวเหนียว อันกล่องสาวไข่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังขาวๆพี่น้อง แบบมันบ่โฟกัสบ่หรือแนวใด กรอบๆ คลิปนี้สาวไข่กะสิพอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวไข่เด้อ ฝากให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวไข่ตลอดไปเด้อ อย่าสิฟ้าวถิ่มฟ้าวปะเด้อ กะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะเป็นกำลังใจให้สาวไข่ตลอดมา ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะสิพอไว้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย สบายดี